สิ่งที่เราอยากเห็นคือการลดกำลังเผชิญหน้าพูดง่ายๆกำลังที่เราเสริมเข้ามา โดยเฉพาะกำลังที่เป็นอาวุธระยะไกลเนี่ยเราอยากเห็นกลับไปสู่เมื่อปีที่แล้วคือ 2567 ใคร
บิ๊กกองทัพหึ่มใส่นายใหญ่ทัพเขมรลากคอลูกน้องกลับไปถอนปืนใหญ่พ้นชายแดนโดยพลันเพราะระดับเบอร์หนึ่งของกองทัพไทยออก action วากนายใหญ่ทัพเขมรทั้งฮุนเซนและฮุนมาเน็ตให้สั่งลูกน้องถอนกำลังออกไปโดยเฉพาะปืนใหญ่ที่ชี้หน้ามายังฝั่งประเทศไทยพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดทุบโต๊ะแนวทางการยุติสถานการณ์ขัดแย้งทางทหารระหว่างกองทัพไทยและกองทัพกัมพูชาคือกองทัพกัมพูชาต้องลดกำลังเผชิญหน้าอย่างกำลังที่เสริมเข้ามาในพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะกำลังอาวุธระยะไกลซึ่งฝ่ายกัมพูชาต้องให้กลับไปเหมือนปี 2567 คือใครมีกำลังเท่าไหร่ก็ให้กลับไปมีเท่านั้นเพื่อความปลอดภัยของประชาชนทั้งสองประเทศรีวิวปืนใหญ่และจรวดแบบใหม่ๆของกองทัพกัมพูชามีข่าวว่าหน่วยงานความมั่นคงวิเคราะห์ว่าสาเหตุหนึ่งที่ทหารกัมพูชาค่อนข้างฮึกเหิมในช่วงหลังๆมานี้เพราะได้รับอาวุธแบบใหม่ๆจากจีนหลายแบบซึ่งล้วนเป็นอาวุธที่ทันสมัยและไม่เคยมีใช้งานในกองทัพกัมพูชามาก่อนทำให้เมื่อได้รับมาแล้วจึงเกิดความมั่นใจในศักยภาพและเชื่อว่ากองทัพกัมพูชามีแสนยานุภาพที่จะเอาชนะใครก็ได้ซึ่งในมุมหนึ่งก็เป็นความจริงที่กองทัพกัมพูชาได้รับอาวุธหลายแบบจากจีน ทั้งจากการจัดหาและการช่วยเหลือทางทหารทำให้กองทัพกัมพูชาเปลี่ยนไปพอสมควร แม้จำนวนจะยังไม่มากนักแต่ก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับกองทัพกัมพูชา โดยเฉพาะอาวุธประเภทจรวดต่างๆซึ่งหลายแบบถือเป็นของใหม่ที่กัมพูชาไม่เคยมีใช้งาน ลองมารีวิวอาวุธประเภทปืนใหญ่และจรวดของกัมพูชากันคร่าวๆ 1. ปืนใหญ่อัตราจร SH-1 ผลิตโดยบริษัทนอริโค ระยะยิง 30-53 กิโลเมตรหรือถ้าใช้กระสุนต่อระยะ จะมีระยะยิงได้ถึง 53 กิโลเมตรแต่ความแม่นยำลดลง หรือจะเลือกกระสุนนำวิถีด้วยเลเซอร์มาใช้งานด้วยก็ได้ ตัวระบบใช้กระสุนขนาด 155 มิลลิเมตรลำกล้องยาว 52 คาลิเบอร์มาตรฐานนาโต้ ควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ส่วนหัวของรถมีเกราะป้องกันกระสุนขนาด 7.62 มิลลิเมตรและติดตั้งปืนขนาด 12.7 มิลลิเมตร เพื่อป้องกันตนเองโดยระบบทั้งหมดติดตั้งบนรถ ความเร็วสูงสุดบนถนน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่วิสัยการเดินทาง 600 กิโลเมตร SH-1 เทียบได้กับปืนใหญ่อัตราจรซีซ่าและ TMG ในกองทัพไทย 2 จรวดหลายลำกล้องไท 90B RM70 BM21 มีระยะยิง 20-40 กิโลเมตร โดยใช้จรวดไม่นำวิถีขนาด 122 มิลลิเมตร 40 ท่อยิงซึ่งอาวุธแบบนี้เป็นอาวุธที่นิยมใช้กันมากในกลุ่มประเทศที่ โซเวียตและจีน เนื่องจากสามารถทำการยิงจรวดได้เยอะในราคาไม่แพง และมีผู้ผลิตหลายประเทศโดยเน้นการทำลายเป็นพื้นที่เสริมกับปืนใหญ่ที่เน้นการทำลายเฉพาะจุด ซึ่งจะเคยเห็นกองทัพกัมพูชาใช้งานจรวดประเภทนี้ในเหตุการณ์ปะทะกับไทยเมื่อปี 2554 แม้ในครั้งนั้นจรวดแบบนี้จะสร้างความเสียหายไม่มากเพราะกัมพูชามีจรวดน้อยจึงต้องยิงทีละน้อยๆแทนที่จะยิงทีละมากๆแบบที่ควรจะเป็น แต่ถ้ากองทัพกัมพูชามีการจัดหาจรวดเข้ามามากขึ้นก็อาจจะทำให้สามารถใช้จรวดหลายลำกล้องได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ ระบบจรวดเหล่านี้เทียบกับไทยก็คือ SRC ซึ่งใช้จรวดขนาด 122 มิลลิเมตรเช่นกัน ทั้งนี้ไล่ล่าให้หมดไม่ได้ง่ายมากนัก โดยอาจต้องให้ใช้การข่าวในการตรวจสอบและค้นหาที่ตั้งของจรวด หรืออาจทำลายรถบรรทุกกระสุนหรือตำบลที่กำหนดไว้ในการบรรจุกระสุนหรือเป็นคลังจรวดส่วนหน้า 3 จรวดหลายลำกล้อง PHL 03 ระยะยิง 70-130 กิโลเมตร ใช้ลูกจรวดขนาด 300 มิลลิเมตร 12 ท่อยิง โดยพัฒนาจากพื้นฐานของจรวดหลายลำกล้อง BM 30 ของโซเวียต โดยมีการเลือกทั้งลูกไม่นำวิถีและลูกนำวิถีเพื่อเพิ่มความแม่นยำ คือลูก BRE3 หรือ FD140A ถ้ายิงทีเดียว 12 ลูก แรงระเบิดสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้ราว 420 ไร่หรือ 670,000 ตารางเมตร ติดตั้งบนรถบรรทุก 8x8 ทำความเร็วสูงสุดบนถนนที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีวิสัยการเดินทาง 650 กิโลเมตร ยังไม่มีระบบเปรียบเทียบในกองทัพไทยหรือถ้าเทียบกับจรวดที่ยังไม่ประจำการอย่างเต็มที่ก็คือ DTI 1G ซึ่งมีพิสัยยิงไกลราว 180 กิโลเมตร เนื่องจากเป็นจรวดหลายลำกล้องแบบอัตราจรการค้นหาและทำลายมีลักษณะคล้ายกับการทำลายจรวดขนาด 122 มิลลิเมตร แต่จะมีความยากขึ้นเนื่องจาก PHL-03 ยิงได้ไกลสุด 130 กิโลเมตร จึงทำให้สามารถ วาง PHL-03 ได้ที่แนวหลัง วิธีง่ายที่สุดหลังจากทราบตำแหน่งของจรวดคือ คลังจรวดส่วนหน้าก็คือการใช้กำลังทางอากาศเข้าโจมตี และ 4 จรวดต่อต้านอากาศยาน SK-1C ระยะยิง 70 กิโลเมตร มีพื้นฐานมาจาก HQ-12 ที่มีใช้งานในกองทัพจีน จรวดนำวิถีด้วยเรดาร์ H-200 ตัวจรวดยิงได้จนถึงความสูงสุด 25 กิโลเมตร สามารถใช้ต่อต้านโดรนและอากาศยานต่างๆได้ ซึ่งถือเป็นจรวดต่อต้านอากาศยานที่ทันสมัยที่สุดในกองทัพกัมพูชาเทียบกับกองทัพไทยนั้น กองทัพอากาศไทยมีระยะแบบเดียวกับการใช้งานอยู่ ส่วนกองทัพเรือไทยมี FK3 ซึ่งเป็นรุ่นใหม่และพัฒนามาจาก HQ22 ซึ่งมีพื้นฐานมาจาก HQ12 เช่นกัน นี่คือตัวอย่างของ อาวุธยิงระยะไกลที่กองทัพไทยต้องการให้กองทัพกัมพูชาถอนออกไปพ้นชายแดน
สิ่งที่เราอยากเห็นคือการลดกำลังเผชิญหน้าพูดง่ายๆกำลังที่เราเสริมเข้ามา โดยเฉพาะกำลังที่เป็นอาวุธระยะไกลเนี่ยเราอยากเห็นกลับไปสู่เมื่อปีที่แล้วคือ 2567 ใครมีกำลังอยู่เท่าไหร่ 2567 ควรจะกลับไปสู่นี้ เพื่อความปลอดภัยของประชาชนทั้งสองฝั่ง เมื่อมีการลดกำลังแล้วเราอยากเห็นการเปิดด่านเพื่อให้พี่น้องเนี่ย ปฏิสัมพันธ์กันได้อย่างเช่นเดิมนะครับ การค้าขายการไปมาก็ต้องเรียนประชาชนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยเราจำกัดเวลาการเปิดนะครับ เราไม่เคยปิดด่านเลยนะครับ เราเปิดก็8ส่วนใหญ่เป็น8โมงเช้าถึง4โมงเย็นถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ เพียงแต่ว่าฝั่งตรงข้ามคือฝั่งกัมพูชาเนี่ยปิดด่านตลอดแนวดังนั้นการเจรจาเนี่ยก็คือ1มาเปิดพร้อมกันไหมตอน8โมงเช้าถึง6โมงเย็นเพื่อให้คนสัญจรไปมาได้2ก็คือที่ผ่านมาเราได้ใช้หลักมนุษยธรรมผู้เจ็บป่วย นักเรียนที่มาเรียนโรงเรียนในประเทศไทย เรายังเปิดให้เข้ามาเหมือนเดิม เพราะเรายังเชื่อว่าการศึกษาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนสองประเทศเนี่ยสามารถมีความสัมพันธ์กันได้ เพราะเป้าประสงค์ของเราคือเราต้องการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะครับ เราต้องการเป็นเพื่อนบ้านที่ คบหาสมาคมกันทำให้เกิดความสงบตามแนวชายแดนไม่ใช่การเผชิญหน้า